อ่าสวัสดีเพื่อนๆชาวเตรียมอุดมทุกคนนะครับ วันนี้เรามาจากกลุ่ม แปดหนึ่งสี่ Biology นะครับผม วันนี้เราก็จะมาสอนเรื่อง Cellular Respiration หรือการหายใจระดับเซลล์นะครับ อ่า ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันเราก็จะไปรู้จักกับออร์แกเนลที่เกี่ยวข้องกับการหายใจระดับเซลล์ก่อนนะครับ นั่นก็คือ ไมโตคอนเดรียนั่นเองนะครับผม ซึ่งไมโตคอนเดรียนี้ก็จะเป็นออร์แกเนลที่มี เยื่อหุ้มสองชั้น อ่าสองชั้น และส่วนต่อไปก็คือ ที่มีลักษณะเป็นหยักๆนะครับ ก็คือเรียกว่าคริสตานะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นการพับไปพับพับมาอยู่ภายใน แต่ถ้ามันมีหลายอันก็คือเรียกว่าคริสตี้นะครับ อ่า ส่วนต่อไปที่กำลังขี่อยู่นี้ก็คือของเหลวภายในไมโตคอนเดรียครับก็คือเมทริกซ์ อ่า ส่วนต่อไปก็คือช่องว่าง ระหว่างเยื่อชั้นนอกและเยื่อชั้นในที่เรียกว่า intermembrane space ครับ และต่อไปก็คือนิยามของการหายใจระดับเซลล์ นิยามของการหายใจระดับเซลล์ก็คือ การสลายอาหารเพื่อให้พลังงาน ก็จะสามารถ เขียนได้ดังแผนภาพนี้นะครับ อืม อ่าสำหรับนักเรียนคนไหนนะครับ ที่กำลังเรียนอยู่ก็ จดตามไม่ทันครับ อาจจะสอนเร็วไปนิดนึงก็เรื่องของคุณครับ โอเค ครับ ขั้นแรก ก็คือ food หรือคือการรับอาหารเข้าไปนะครับผม ขั้นที่สอง respiration ไม่ใช่การหายใจธรรมดาครับ คือการหายใจระดับเซลล์ ซึ่งการหายใจระดับเซลล์นี้จะทำให้ได้ energy หรือพลังงานออกมา อยู่ในรูปของ เอ ที พี หรือสารให้พลังงานสูงนะครับ ซึ่งสารตัวนี้ก็จะทำให้เกิด activity ภายในเซลล์นะครับ สามารถทำให้เซลล์ดำเนินได้ แล้วก็ ในการอธิบายเรื่องนี้นะครับ เราก็จะมีกลูโคสเป็นพื้นฐานในการอธิบายกระบวนการนี้นะครับ ซึ่งกลูโคสนี้ก็คือน้ำตาลที่มีคาร์บอน หก อะตอม หรือเรียกว่าน้ำตาลเฮกโซส ซึ่งจะแบ่งได้ออกเป็น สอง แบบก็คือ หนึ่ง in vitro หรือภายนอกการย่อยแบบภายนอกเซลล์นะครับ อ่าก็จะได้สมการเป็น ซี หก เอช สิบสอง โอ หก แล้วเราก็จะนำไปเผา เมื่อเผาเสร็จแล้วเราก็จะได้ คาร์บอนไดออกไซด์และน้ำออกมา และจะแถมพลังงานออกมาทั้งหมด หกร้อยแปดสิบหก กิโลแคลอรี่ต่อโมลนะครับ หรือเทียบเท่ากับ เก้าสิบสี่ เอ ที พี ดังนั้นนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบกันดู หนึ่ง เอ ที พี ก็จะได้เท่ากับประมาณ เจ็ดจุดสาม กิโลแคลอรี่ต่อโมลนะครับ อ่า ก็จบไปแล้วครับกับการย่อยภายในเซลล์ไปภายนอกเซลล์นะครับ ต่อไปเป็นการย่อยภายในเซลล์ครับ การย่อยภายในเซลล์หรือ in vivo การย่อยแบบนี้ครับเป็นการเผาแบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เราจะไม่สามารถเผาทีเดียวได้ เพราะว่าถ้าเผาทีเดียวนี่พลังงานจะสูงเกินไปทำให้แบบเซลล์มันไม่ได้นะครับ มันไม่ได้เลยนะเนี่ย ก็ได้สมการเป็นดังนี้นะครับ ก็คือน้ำตาลกลูโคส โอ้ขอโทษนะครับ เขียนผิดไม่ใช่ ซี โอ ทู นะครับ เป็น โอ ทู อ่า เมื่อกี้เป็นมุกครับ ดูว่าตั้งใจเรียนหรือเปล่าอ่า แล้วครับก็คือที่เป็นยิกๆออกมา ก็จะเป็นแบบค่อยๆ ได้พลังงานทีละน้อยทีละน้อย แล้วก็ทุนสุดท้ายแล้วจะได้คาร์บอนไดออกไซด์ออกมา และจะมี เอช ทู โอ หรือน้ำเกิดขึ้นในภายหลังนะครับ ซึ่งการหายใจระดับเซลล์นี้ก็จะมีขั้นตอนทั้งหมด สิบแปด ขั้นด้วยกันนะครับผม แต่หลักๆก็จะสามารถแบ่งออกมาได้ทั้งหมด สี่ ขั้นตอน